สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คุณลุงกลับเร็วนะคะ ซื้อไก่ใต้น้ำมากิน พอดีเข้าไปดูเพื่อนๆใน ช่องอะเนาะ แกก็ทำไก่เหมือนไก่อะไรนะ ไก่หลงดงอะไรนี่แหละ แม่จ๋าเห็นก็เลยอยากกิน คุณลุงมาพอดีเลย เลิกงานมาไวค่ะวันนี้ก็เลยซื้อมาให้ อันนี้ส้มตำตอนแรกจะตำเอง แต่ทีนี้คุณลุงมา แต่เรากินกับต้มไข่นะ ไข่ก็ปอกไม่หมด แล้วคุณลุงก็ได้ปีกไก่เนี่ย ส่วนที่แม่จ๋าชอบเลย แล้วก็ลูกชิ้นค่ะ คุณลุงจะกินลูกชิ้นนะคะ แต่ให้แกกินข้าวหน่อยนึงค่ะ มาค่ะเพื่อนกินข้าวด้วยกัน นี่ค่ะ วันนี้ ได้กินข้าวกับคุณลุงเลิกไวค่ะ นี่ค่ะ ก็หุงข้าวร้อนๆเลยค่ะ ว่าไงคุณลุงวันนี้ กลับเร็วใช่ไหม
เลิกเลยครับ
ก็เลยมากินข้าวด้วยใช่ไหม
ครับไปซื้อกับข้าวมาให้ คุณยายครับ
<laughs> คุณยาย คุณยาย ทำไมคุณถึงเป็นคุณลุงส่วนฉันเป็นคุณยายแล้วล่ะ เอาจ้า ยกฝั่งไหนอะ ขยับมาก็ได้จ้ะ ลองชิม ไก่จะออกเหนียวๆนะ ถุมบ้าปะ กินกับลูกชิ้นเหรอ อ๋อ กินลูกชิ้นก่อน โอเค เป็นไงน้ำจิ้มอร่อยไหม อร่อย โอเคจ้ะ อะไรนะจ๊ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
อ๋อ นี่เหรอ อ๋อ น้ำจิ้มซีฟู้ด เอาแบบผักเขียว ฮะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะกินละ หิวละ พอดีเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้คุณลุงเลิกเร็วค่ะ ก็เลยได้มากินข้าวด้วยกันจ้า ทุกคน นี่ค่ะกับข้าว ก็คงวางไม่เห็นนะ ทุกคนจ๋ากินข้าวจ้ะ ลุงมานั่งตรงนี้ไหม ลุงบอกไม่อยากออกกล้อง เดี๋ยวเอาน้ำ เห็นเพื่อนๆกินค่ะ พอดีเลย คุณลุงเลิกงานมาพอดีเลยทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูไก่ใต้น้ำ นี่ค่ะ แล้วก็ส้มตำนะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวค่ะ ค่ะ ลูกชิ้นปีกไก่ค่ะ <laughs> ทุกคน โต๊ะมันเล็ก อร่อยมาก ไก่บ้านใช่ไหมป๊า ป๊ายกลูกชิ้นมาฝั่งนี้ก็ได้ อันนี้วางปีกไก่ นี่ก็ไก่ <laughs> นัวมาก ร้านเดียวกันกับ ไก่ใต้น้ำ ร้านนี้เขาอร่อยอยู่แล้ว แซ่บๆ ทุกคนเลย ส้มตำ ไก่ใต้น้ำปีกไก่ไข่ไก่ ขอตักอันนี้ตักเลย เอาน้ำราดข้าว อร่อยมาก คุณลุงเลิกงานมา อาบน้ำ แกก็เลยเอาเสื้อไปคล้องไว้ตรงราว <laughs> ราวม่าน มาทุกคน เรากินไข่ขาวไปเราจะเอาไข่เหลืองแช่น้ำ คือไข่ต้มมันแหละ อร่อยมากทุกคนได้กินดั่งใจเลย นี่ก็หมักนัวๆเลย เดี๋ยวพี่น้องตำบักหุ่ง ป๊า ผักกะหล่ำมีนะที่กินกับลูกชิ้น <laughs> ดอกไม้สวยงาม นี่สวยงาม กินลูกชิ้นจ้ะทุกคน กินลูกชิ้นต่อ ดอกไม้ วันนี้ตั้งดอกไม้ สวีท สวีทหวาน สามเยอะค่อยหลังอ่ะ ตั้งใจอ่ะ อืม อืม ค่ะ อร่อยมาก โอเคค่ะเพื่อนๆแม่จ๋าขอตัวอาจจะกินยังไม่อิ่มหรอกค่ะ ขอตัวแต่เพียงแค่นี้ เพราะว่ากลัวคลิปมันยาวนะคะ แล้วก็ จะกินไปเรื่อยๆค่ะ ยังไม่อิ่มจ้าเพื่อนๆ เรา ซื้อดอกไม้ ว่าจะประดับจัดฉากแต่มันยังไม่ได้จัดอ่ะเพื่อนๆ คอเสื้อเท่ากันไหมเนี่ย แม่จ๋าก็จะกินต่อนะคะ เนี่ยส้มตำแซ่บๆเลยจ้าทุกคน แล้วก็ แกงค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ